ตัว คุณเลยโอเคใช่ไหม เรารีบบอกกันก่อน คราวมันจำเป็นผมไม่มีทางเลือก ผมไม่ทำให้พี่เสียหายหรอกเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่อย่างนั้น
มาทำอะไรที่นี่คะฉันแค่มาแจกใบปลิวนะคะ
ก็กำ ตรงข้ามคาเฟ่ไพ่ทาโร่
รู้จักด้วยเหรอคะ คุณไม่ควรไปที่นั่น
ทำไมเหรอ
ที่คุณ
ผมไม่กินมังสวิรัติ
ค่ะ
โซดาเป็นมือแดงหัวใจ ดีใจจังครับที่เราเข้ากัน เพื่อผม
อ๋อ ไม่ แล้วก็ยุ่งมากฉันไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วถ้างั้นคุณนะ
อยากรู้
เป็นใช่ไหมคะเนี่ยชื่อที่อยู่แล้วก็เลขที่ผู้เสียภาษี
ไม่น่าเชื่อว่ามี เกือบจะลงมาแล้ว
นั่งก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ได้
ต้องใส่สำนักงานใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสั่งมาให้แล้ว